รัฐบาลขาดความน่าเชื่อถือ ประชาชนหวาดระแวง เมื่อรัฐบาลขาดความน่าเชื่อถือ จะบริหารประเทศดำเนินนโยบายใดก็ติดขัด ประชาชนหวาดระแวงต่อความซื่อสัตย์สุจริต และความสามารถในการบริหารประเทศ ตัวอย่างที่ปรากฏของความไม่เชื่อถือและความหวาดระแวง แจกเงินดิจิทัล ไม่ศึกษาให้รอบคอบ ติดขัดแหล่งเงินงบประมาณ อ้างระบบบล็อกเชนก็ล้มเหลว ถูกกล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์กับผู้พัฒนาระบบ และผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่ ผู้คนหวาดระแวงว่าแจกเงินเพื่อผลประโยชน์หาเสียงทางการเมือง เปิดบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ประชาชนจับได้ว่าซุกอยู่ใต้ชื่อสถานบันเทิงครบวงจร ประชาชนหวาดระแวงว่าเอื้อประโยชน์นายทุนใหญ่ เพื่อเป็นแหล่งฟอกเงินสนับสนุนธุรกิจสีเทา ขณะเดียวกันสร้างความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมให้มากขึ้น คนไทยจะติดการพนันมากขึ้น ปัญหาสังคมจะตามมาอีกมากมาย ทั้งลักขโมย จี้ปล้น ครอบครัวแตกแยก และฆ่าตัวตาย จะทวีจำนวนมากขึ้นอย่างยากที่จะแก้ไขเยียวยา การคัดสรรประธานและกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย และตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในโอกาสต่อไป สังคมหวาดระแวงถึงการแทรกแซงของกลุ่มการเมืองในรัฐบาล ที่จะครอบงำธนาคารแห่งประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อหวังประโยชน์ส่วนตน ส่งผลให้ประเทศไทยประสบปัญหาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ จนถึงขั้นในระยะยาวอาจล้มละลาย รวมถึงสังคมหวาดระแวงว่าถ้ากลุ่มการเมืองในรัฐบาลสามารถครอบงำธนาคารกลางได้ จะนำเงินสำรองที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเก็บไว้เพื่อความมั่นคงออกมาใช้จ่ายเป็นผลงานเพื่อหาเสียงในระยะสั้น โครงการแลนด์บริดจ์เชื่อมอ่าวไทยและอันดามัน สังคมก็เป็นห่วงว่าหากศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการอย่างไม่รอบคอบ โครงการไม่คุ้มค่าและไม่ประหยัดเวลาสำหรับการขนส่งทางมหาสมุทรได้จริง ขณะเดียวกันสังคมเป็นห่วงและหวาดระแวงว่าเป็นโครงการที่เอื้อประโยชน์ต่อนักธุรกิจบางกลุ่ม ทำลายสิ่งแวดล้อมทั้งภาคพื้นดินและสองฝั่งทะเล โดยชาวประมงรายเล็กรายน้อยจะเดือดร้อน การขุดเจาะปิโตรเลียมแก๊สและน้ำมันในอ่าวไทยอย่างเร่งรีบ ประชาชนหวาดระแวงว่าเป็นการเอื้อผลประโยชน์ของสองตระกูลข้ามชาติทั้งไทยและกัมพูชา เพราะผู้นำของทั้งสองตระกูลคือตระกูลชินและตระกูลฮุน มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแนบแน่น ถึงกับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษารัฐบาลในระหว่างหลบหนีคดีอาญาจากประเทศไทย การดำเนินการอย่างเร่งรีบในครั้งนี้ คนไทยจำนวนไม่น้อยยังไม่ไว้ใจในความรอบคอบ อาจทำให้เสียอธิปไตยเหนือดินแดนบางส่วนได้ ภาพการเจรจาความเมืองระหว่างประเทศของผู้นำประเทศก็ไม่เป็นที่น่าเชื่อถือ ประชาชนและสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างขบขันในการวางตน รวมถึงความรู้ความสามารถของผู้นำประเทศ ประชาชนเกิดความอับอาย ขาดความเชื่อมั่น โดยเฉพาะในเรื่องการต่างประเทศ ซึ่งอาจนำมาสู่ความเสื่อมถอยของไทยในเวทีโลก นี่คือตัวอย่างความหวาดระแวงสิ้นศรัทธาของประชาชนคนไทยในขณะนี้ และอาจจะลุกลามไปเรื่องอื่นๆในอนาคต เพราะหากประชาชนไม่เชื่อมั่นและศรัทธาต่อผู้นำและรัฐบาลเสียแล้ว จะทำอะไรก็ไร้ผล จนถึงขั้นอาจก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศอย่างยากที่จะเยียวยา นอกจากการขาดความเชื่อถือต่อผู้นำและรัฐบาลแล้ว ขณะนี้ประเทศไทยเผชิญกับปัญหารุมเร้ามากมาย ที่รัฐบาลจะเอาแต่เพียงเยียวยาเฉพาะหน้าเมื่อเกิดเหตุต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ตัวอย่างเช่น สังคมสูงวัยที่โครงสร้างประชากรเปลี่ยน ผู้สูงอายุมีสัดส่วนสูงขึ้นมาก คนเกิดใหม่น้อยลง คนวัยทำงานน้อยลง จะเกิดวิกฤตการคลัง รัฐบาลจะมีค่าใช้จ่ายสูง แต่รายได้จากภาษีอากรจะน้อยลง ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนจะสูงมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงด้านภูมิอากาศอย่างรุนแรง โลกร้อน โลกรวน จะส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่โดยเฉพาะภาคการเกษตรอย่างมาก ความสามารถในการแข่งขันของไทยลดลง ขณะที่เทคโนโลยีสารสนเทศพัฒนาอย่างรวดเร็ว ไทยต้องเร่งพัฒนาความรู้ความสามารถ ไม่ใช่เพียงซื้อเทคโนโลยีมาใช้เท่านั้น ความขัดแย้งในการเมืองระหว่างประเทศที่รุนแรงยิ่งขึ้น ไทยอาจจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจเลือกข้างหรือไม่อย่างไร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อเห็นแก่ประเทศชาติ รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรน่าจะรู้ตัวและประเมินศักยภาพของผู้นำรัฐบาลได้ว่าขาดวุฒิภาวะ ไร้ประสบการณ์ ไม่มีความรอบรู้ หย่อนวิจารณญาณว่าควรทำอะไร ในเวลาไหนและสถานที่ใด หากรัฐบาลนี้บริหารราชการแผ่นดินภายใต้สภาวะที่ขาดศรัทธาจากประชาชนเช่นนี้ต่อไป ประเทศชาติสังคมไทยจะทรุดหนัก ความไม่เชื่อถือศรัทธาและระแวงสงสัยจะทวีมากขึ้น จนไม่สามารถบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันอาจเป็นเหตุให้เกิดอำนาจนอกระบบที่ไม่พึงปรารถนาเข้ามาดำเนินการได้ เพื่อเห็นแก่คนไทยทั้งประเทศ ถึงเวลาที่นางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะผู้นำรัฐบาล จะต้องตระหนักและลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวเองและคณะรัฐบาล เพื่อเรียกความเชื่อมั่นและศรัทธาจากประชาชนและสังคมไทย พร้อมทั้งลดความหวาดระแวงในการดำเนินการต่างๆ ว่ามิได้ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่หากมีความยากลำบากหรือเป็นไปได้ยาก ก็ควรจะต้องพิจารณาแสดงสปิริตถอนตัวจากการเป็นรัฐบาล เพื่อให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากกว่า โดยเฉพาะเป็นผู้ที่ประชาชนเลื่อมใสศรัทธาเข้ามาบริหารประเทศ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น สังคมจักจารึกถึงความเสียสละของนางสาวแพทองธาร ว่าครั้งหนึ่งได้ทำเพื่อส่วนรวม เจิมศักดิ์ปิ่นทอง พฤศจิกายน 2567